มาเก็บอาหารเศษอาหารจระเข้นะครับผมตอนนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ จากวัวหันอินเตอร์ลำพูนนะครับผม ก็เศษอาหารจระเข้นะครับ มันจะลอยอยู่ในน้ำนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ย จะมีจระเข้อยู่นะครับ มันคือความท้าทายอย่างหนึ่งครับ ก็ให้เราได้ลุ้นนะครับว่าจระเข้มันจะโผล่ออกมาเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะใช้มือเปล่านี่แหละหยิบนะครับ สนุกเลยครับผมอุ๊ยมันด้วยครับ ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นนี้นะครับ หยิบขึ้นมานะครับผม ชิ้นต่อไป หยิบขึ้นมา ชิ้นต่อไป หยิบขึ้นมา ชิ้นนี้ โอ้โห ใหญ่ด้วยครับผม หยิบขึ้นมา เราก็จะทำความสะอาดบ่อกันทุกวันนะครับ ก็จะเป็นเศษอาหารที่มันกินแล้วเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บเพื่อไม่ให้น้ำมันเน่าเสียนะครับผม นี่ครับ เราก็จะใช้วิธีหยิบไปตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อยู่กับผมไม่ต้องกลัวว่ามันจะแอบขึ้นมาอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อเล็กนะครับผม มันอยู่ไกลครับ เอื้อมไม่ถึง <coughs> เอ้า มาหน่อย เดี๋ยวสักพักเราก็จะเอาอาหารชุดใหม่ลงไปต่อนะครับ เพื่อให้มันกินนะครับผม วัวหันอินเตอร์ลำพูนนะครับ หยิบ หยิบครับ หยิบ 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 เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับผม X วัวหันอินเตอร์ลำพูนนะครับ ก็รับทำวัวหันหมูหันนะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ มีเว็บไซต์นะครับ www.วัวหัน.com นะครับผม